ทีนี้เมื่อเรารู้แผนการแล้วเรารู้ตัวบุคคลแล้ว เรารู้เป้าหมายของมันชัดเจนแล้วเมื่อเรารู้แล้ว ผมไม่ต้องถามว่ายอมหรือไม่ยอม มันวางแผนอะไรมันวางแผนยึดประเทศไทยเป้าหมายคือเปลี่ยนไทยเป็นสยามดารุสลามทำลายสถาบันชาติทำลายพระพุทธศาสนาทำลายสถาบันกษัตริย์ ใครบ้างล่ะ เป็นเครือข่ายหัวมันคือจอมกบฏเปรมกษัตริย์ซัลมานตัวพ่อตัวลูกไอ้มหาเดมัวมัดของมาเลเซียนั่นคือหัวลิ้วล้อของมันล่ะเนี่ยก็ไอ้มุสลิมที่ผมพูดเมื่อกี้ถามไงว่าพวกมึงอ่ะเดินตามรอยจอมกบฏเปรมไหม ถามกันไปเลยว่า เดินตามรอยไหมผมถามพวกคุณว่า คุณรับนโยบายของจอมกบฏเปรมมาไหม คุณจะยึดประเทศไทยไหมทีนี้ทุกท่านครับในเมื่อปีหน้า เราตั้งใจจะให้สื่อมวลชน เราตั้งใจจะให้ข้าราชการเราตั้งใจจะให้นักการเมืองเราตั้งใจจะให้พรรคการเมือง เห็นหัวคนไทยพุทธบ้าง เราตั้งใจแบบนั้นเรารู้ถึงแผนชั่วของพวกมันเรารู้ถึงผู้ร่วมก่อการกบฏของพวกมัน และเรามีแผนจะเดินไปทุกองค์กรของรัฐทุกกระทรวงทบวงกรม เดินไปทุกพรรคการเมือง เดินไปทุกสื่อมวลชนเดินไปเพื่อให้คนเหล่านี้ตื่นตัวเดินไปเพื่อให้คนเหล่านี้เห็นหัวคนไทยพุทธบ้าง